คูลดาวน์ฉันเร็วกว่า100ล้านจุด บทที่ 240 ผู้ไล่ล่ามาถึง สวรรค์ของเหล่า undead แม้ว่าคำแนะนำอย่างเป็นทางการเป็นเช่นนี้ ความจริงแล้ว สถานที่นี้ถูกย่อส่วนให้เป็นสถานที่แห่งความตาย สวรรค์ของเหล่า undead และดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ภายใน แตกต่างจากสนามรบที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในโลกรุ่งอรุณ ในหมู่สนามรบเหล่านี้ มีสนามรบหลายแห่งที่มีผู้บาดเจ็บล้มตายจากสงครามมากมายหลายสิบล้านคน หรือแม้กระทั่งหลายร้อยล้านคน แต่สนามรบที่สามารถกระตุ้นออร่าแห่งความตายนั้น หายากพอๆกับเขากิเลนขนนกฟีนิกซ์ สถานที่นี้ที่ถูกทำให้กลายเป็นสมรภูมิมรณะ เป็นไปได้มากว่ามีคนจงใจทำให้มันเป็นเช่นนี้ ตอนนี้มู่เฉินรู้สึกถึงลมหายใจของคนที่ยังมีชีวิต นักดาบโครงกระดูกขนาดใหญ่ในชุดเกราะสีแดง เดินเข้ามาหามู่เฉิน เขายกคทาเวทขึ้นฆ่านักดาบโครงกระดูกขนาดใหญ่ด้วยดัชนีแห่งการทำลายล้าง เมื่อนักดาบโครงกระดูกเสียชีวิต แทนที่จะทิ้งอุปกรณ์หรือเหรียญทอง มันกลับทิ้งกระดาษจดหมายสีเหลือง มู่เฉินรู้สึกสงสัยเดินตรงไปหยิบมันขึ้นมา เสียงของระบบก็ดังขึ้นในหูของเขา ระบบ คุณได้เลือกรายการภารกิจ จดหมายจากบ้าน คุณต้องการรับภารกิจสำริดระดับ 30 จดหมายจากบ้านหรือไม่ คำแนะนำ หากคุณเลือกไม่ เพื่อไม่รับภารกิจ โปรดทิ้งอุปกรณ์ประกอบภารกิจ คำแนะนำ อย่าใส่อุปกรณ์ประกอบภารกิจนี้ลงในกระเป๋าเป้ พฤติกรรมนี้ถือว่ายอมรับภารกิจ ในเวลานี้มู่เฉินรีบร้อนที่จะตามล่าสมบัติ เขาไม่มีจิตใจที่จะรับทำภารกิจระดับทองแดง ดังนั้น เขาจึงโยนอุปกรณ์ประกอบภารกิจลงอย่างไม่ใยดี เมื่อเห็นพฤติกรรมของมู่เฉิน โอเว่นรู้สึกสับสน เขาเห็นมู่เฉินหยิบจดหมายสีเหลืองขึ้นมาจากนั้นโยนทิ้ง โอเว่นจึงถามว่า ท่านเฉินอ้ายทำไมคุณถึงทิ้งจดหมายฉบับนี้ คุณก็รู้ว่านี่เป็นจดหมายที่ทิ้งโดยทหารที่เสียชีวิตในสนามรบเมื่อหลายร้อยปีก่อน มันเป็นของเก่าแก่ แม้ว่ามันไม่อาจจะแลกเหรียญทองจำนวนมากได้ แต่ยังอาจจะแลกได้สักเล็กน้อย มู่เฉินส่ายศีรษะ พูดว่าสิ่งของนี้มีวิญญาณร้ายสิงสู่ ในตอนแรกโนมโอเว่นคิดที่จะหยิบมันขึ้นมา แต่หลังจากได้ยินเรื่องนี้ก็ล้มเลิกความคิดไป ผู้เล่นเก็บอุปกรณ์ประกอบภารกิจเพื่อทำภารกิจ โดยพื้นฐานแล้วมันคือวิญญาณร้าย ที่ติดอยู่กับอุปกรณ์ประกอบภารกิจจะเป็นผู้ออกภารกิจให้กับผู้เล่น ในทำนองเดียวกัน เมื่อ NPC หยิบสิ่งของประเภทที่มีวิญญาณร้ายสิงสู่ จะต้องทำภารกิจเพื่อกำจัดความเสียใจของวิญญาณร้ายในโลกนี้ให้สำเร็จด้วย มิฉะนั้น วิญญาณร้ายจะหลอกหลอน NPC ทำให้พวกเขาอยู่ไม่เป็นสุข อีกทั้งชาวพื้นเมืองส่วนใหญ่ในโลกรุ่งอรุณเชื่อเรื่องโชคลางมาก เมื่อพบอุปกรณ์ประกอบภารกิจประเภทนี้ ส่วนใหญ่ล้วนหลีกหนีจนห่างไกล ไม่เหมือนผู้เล่น เมื่อคนเหล่านี้พบกับอุปกรณ์ประกอบภารกิจ พวกเขามักยินดีจะไปทำภารกิจ อาจเป็นเพราะได้รับการปกป้องจากระบบอย่างดี ดังนั้นจึงไม่มีข้อขัดแย้ง นับประสาอะไรกับข้อห้าม โอเว่นรู้จักอุปกรณ์ประกอบภารกิจประเภทนี้ ดังนั้นจึงเป็นการดีที่สุดที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอุปกรณ์เหล่านี้ จดหมายสีเหลืองถูกทิ้งไว้ที่เดิม จากนั้นทั้งสองก็เดินผ่านไปยังจุดหมายของสถานที่ฝังขุมทรัพย์ต่อไป มู่เฉินไม่ต้องการเข้าไปพัวพันกับสัตว์อสูรที่เขาพบระหว่างทาง ถ้าสามารถหลีกเลี่ยงพวกมันได้ เขาจะพยายามหลีกเลี่ยงพวกมันให้มากที่สุด แต่ถ้าทำไม่ได้ เขาต้องแก้ไขปัญหาโดยจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุดโนมโอเว่นค่อนข้างรอบคอบ เมื่อรู้ว่ามีสิ่งมีชีวิต undead จำนวนมากในสมรภูมิมรณะ เมื่อเขาไปซื้อเสบียง เขาตั้งใจซื้อครีมวิญญาณสับสนหลายกระป๋อง ที่ผลิตและพัฒนาโดยสมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุ เมื่อไรที่คุณทาครีมนี้บนร่างกาย มันจะทำให้สิ่งมีชีวิต undead คิดว่าคุณเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกัน และปกปิดกลิ่นอายชีวิตบนร่างกายของคุณ ยกเว้นสิ่งมีชีวิต undead ไม่กี่ตัวที่มีความสามารถในการมองเห็น สิ่งมีชีวิต undead ส่วนใหญ่อาศัยการรับรู้ เพื่อแยกแยะว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเป็นมิตรหรือศัตรู แม้ว่าโอเว่นจะมีความรอบคอบ แต่เพราะความขี้เหนียว ครีมวิญญาณสับสนที่เขาซื้อมาจึงเป็นระดับต่ำที่สุด สิ่งนี้ทำได้เพียงแค่หลอกล่อสิ่งมีชีวิต undead ระดับต่ำ แต่สำหรับสิ่งมีชีวิต undead ในพื้นที่แกนกลางของสมรภูมิมรณะ มันมีผลเพียงเล็กน้อย กล่าวอีกนัยหนึ่ง เหรียญทองหลายร้อยเหรียญสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ โอเว่นไม่ได้รู้สึกแย่กับการสูญเสียเงินก้อนนี้ เพราะโอเว่นไม่ได้ใช้เงินของตนเอง ถึงแม้จะไม่มีประโยชน์ในตอนนี้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันจะไร้ประโยชน์ในอนาคต นอกจากนี้ เขาได้เจรจากับผู้ขายครีมก่อนซื้อเรียบร้อยแล้ว หากยังไม่ได้เปิดใช้ สามารถคืนของได้ในราคาเดิมขณะนั้น ผู้เล่นทั่วไปไม่มีวิธีปฏิบัติเช่นนี้ ทั้งหมดล้วนเป็นพรสวรรค์ของเผ่าเชื้อสายโนม ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปรียบเทียบเป็นเหรียญต่อเหรียญ เมื่อเจรจากับผู้อื่นพวกเขาจะได้รับผลกำไรมากขึ้นอีกเล็กน้อย หมอกแห่งความมืดในบริเวณแกนกลางเริ่มหนาและมืดครึ้มมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเข้าใกล้พื้นที่ใจกลางของแผนที่มากเท่าไหร่ หมอกแห่งความมืดก็จะยิ่งหนาแน่นขึ้นเท่านั้น มู่เฉินนำโอเว่นหลีกเลี่ยงสัตว์อสูรอย่างระมัดระวัง พยายามไม่ก้าวเข้าสู่ระยะการโจมตีของสัตว์อสูร undead เหล่านั้น ในเวลาเดียวกัน เขาถามว่าพิกัดของขุมทรัพย์อยู่ที่ไหน อยู่บริเวณตรงกลางของพื้นที่แกนกลางหรือไม่ โอเว่นชำเลืองมองแผนที่ขุมทรัพย์ในมือ พูดว่า ไม่ มันอยู่ห่างจากตรงกลางของพื้นที่แกนกลาง ไปทางทิศตะวันออกประมาณ 100 เมตร สาเหตุที่เรียกตรงกลางของพื้นที่แกนกลาง เพราะมีลมหายใจแห่งความตายที่รุนแรง มักจะมีสัตว์อสูร undead ที่ทรงพลังมากมาย และมักจะมี necromancer นักผจญภัย และพวกทหารรับจ้าง ไปที่ใจกลางของพื้นที่หลักเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากสัตว์อสูร หัวขโมยราชาโครงกระดูกอาจรู้เรื่องนี้ ดังนั้นจึงซ่อนสมบัติอยู่ในบริเวณใกล้เคียงแทน ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว โอเว่นพึมพำกับตัวเองด้วยสีหน้าตื่นเต้นอย่างควบคุมไม่ได้ เมื่อเห็นว่าสมบัติที่ซ่อนอยู่ของหัวขโมยราชาโครงกระดูกกำลังจะถูกค้นพบ มู่เฉินหยุดเดินไปตามเส้นทางของเขา เหลียวมองกลับไปที่ด้านหลัง แต่ก็มองไม่เห็นอะไรนอกจากหมอกหนาทึบ โอเว่นสังเกตเห็นการกระทำของมู่เฉิน ถามอย่างสงสัย มีอะไรหรือ มีคนกำลังเดินเข้ามาหาเรา มู่เฉินกระซิบ ใคร โอเว่นถามด้วยความตกใจ เป็นพวก undead หรือเปล่า อาจเป็นเพราะพวกมันได้กลิ่นอายสิ่งมีชีวิตบนตัวเรา ไม่ น่าจะเป็นพวกกลุ่มนักผจญภัยรุ่งอรุณ มู่เฉินกล่าว ถ้าพวกมันเป็น undead พวกมันจะเคลื่อนไหวในหมอกมืดทึบ เหมือนภูตผีปีศาจ โดยไม่มีเสียงหรือการเคลื่อนไหวใด ๆ เป็นเรื่องยากสำหรับมู่เฉินที่จะรู้สึกถึงมัน ในเวลานี้มีการต่อสู้ที่ดุเดือดอยู่ข้างหลังเขา ความผันผวนนี้เห็นได้ชัดว่าเกิดจากการต่อสู้ เป็นเรื่องยากสำหรับโอเว่นซึ่งไม่ใช่นักสู้ที่จะสัมผัสมันได้ แต่มู่เฉินสามารถรับรู้ได้อย่างง่ายดาย คงเป็นเพราะพวกมันไล่ตามเรามา จะรออะไรถ้าไม่วิ่งตอนนี้ โอเว่นตื่นตระหนก พยายามจะเรียกพาหนะของเขาออกมา เนื่องจากพวกเขาเข้าสู่พื้นที่แกนกลาง พวกเขาจึงพบกับการต่อสู้ที่รุนแรงมากขึ้น ไม่สะดวกที่จะโดยสารพาหนะในเวลานี้ ดังนั้น ทั้งมู่เฉินและโอเว่นจึงเดินทางด้วยเท้า เราจะหนีไปไม่ได้ ในเมื่ออีกฝ่ายสามารถหาเราพบ หมายความว่าอีกฝ่ายสามารถรู้ตำแหน่งของเรา พวกเขาน่าจะมีวิธีติดตาม มู่เฉินกล่าว โอเว่นถาม แล้วต่อไปเราควรทำอย่างไร ฆ่าพวกมันก่อน แล้วไปล่าสมบัติต่อ มู่เฉินเรียกสัตว์พาหนะของเขา พูดกับโอเว่น อยู่นี่ อย่าเคลื่อนไหว รอจนกว่าฉันฆ่าพวกมันหมด ฉันจะกลับมาหาคุณในภายหลัง โอเว่นมองไปรอบๆ แม้ว่าตอนนี้ที่นี่ไม่มี undead แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหลังจากนี้จะไม่มี เขาไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะฆ่าไก่ หากพบพวก undead เขาคงต้องตายสถานเดียว โอเว่นกลืนน้ำลาย พูดว่า ทำไมไม่ให้ฉันไปกับคุณ ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว บอกตามตรงว่าฉันกลัว ไม่มีอะไรต้องกลัว ฉันจะทิ้งสัตว์เลี้ยงของฉันไว้ปกป้องคุณ สลามนี้นะ โอเว่นเหลือบไปที่ฐานดำ พูดด้วยความขยะแขยง ท่านมู่เฉิน ความแข็งแกร่งของคุณทรงพลังอย่างแท้จริง ทำไมคุณถึงเก็บเป็นสัตว์เลี้ยง อย่าประมาท มันทรงพลังมาก